ส่องพระง่ายๆ by แขก สุขิโตคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแชร์วิธีการดูเหรียญเสือเดี่ยวหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ ให้เราจดจำใบหน้าของหลวงพ่อสุดให้แม่นๆนะครับ จดจำใบหน้าของหลวงพ่อสุดนะครับ ดวงตาคมชัดนะครับ จุดต่อไปนะครับ ให้เราดูตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับ อ่า ผิวตึงตัวหนังสือคมชัดนะครับ จุดต่อไปนะครับ ให้เราดูที่โค้ดนะครับ ตรงสังคตินะครับ โค้ดต้องเกิดจากการตอกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านตัวตัดกันบ้างนะครับ ตัวตัดนี้ผมใช้พิจารณาในการจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรามองตรงนี้ ตรงจอจานนี้นะครับ ตรงจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ให้ดูตรงจอจานตรงนี้นะครับ แล้วเฉียงขึ้นไปนะครับ พลิกมา ปึ๊บ ส่องเข้าไปนะครับ พี่ๆเห็นไหมครับ จะมีเป็นแท่งขึ้นมาเลยนะครับ บางเหรียญก็จะ ติดเป็นแท่งหนาใหญ่เลยนะครับ บางเหรียญก็ ติดจางๆนะครับ แต่ยังไงก็ต้องมีนะครับ มีทุกเหรียญนะครับ อ่ะ ทางด้านหูเหรียญข้างบนนะครับ ตรงนี้ อ่า วิ่งกลมขึ้นมาปึ๊บนะฮะ ตรงนี้นะครับ จะมีบ้างสะดุด เป็นหลุมสะดุดขึ้นมานะครับ วิ่งมาสะดุดตรงนี้ แล้วก็วิ่งต่อนะครับ เดี๋ยวพี่ดูนะ พี่พี่ดูนะครับ วิ่งมาเติด ตึก เห็นไหม พี่เห็นไหม อ่า จะมีร่องสะดุดตรงนี้นะครับ เป็นทุกเหรียญเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเวลาเราไปเจอนะครับ เหรียญที่เลี่ยมพลาสติกหรือว่าเลี่ยมทองมานะครับ จะเป็นแบบไหนนะครับ ให้เราสังเกตแบบนี้นะครับ จุดที่หนึ่งเนี่ย ให้เราสังเกตตรงไหล่ผมตรงนี้ของหลวงพ่อ อ่า สังเกตที่เส้นผมนะครับ จะมีเส้นผมวิ่งลงมา ธรรมชาตินะครับ อ่า นะครับ แล้วก็เส้นผมเนี่ยเห็นไหม พี่เห็นไหม ลึกเลย อ่า วิ่งเป็นเส้นๆ คมๆ ลึกๆเลยนะครับ จุดต่อไปนะครับ พลิกกันมาทางด้านหลังนะครับ ปึ๊บ นะ พี่สังเกตตรงนี้นะ นี่นี่ตะแคงพี่เห็นไหม คมๆเลยนะครับ จุดสุดท้ายนะครับ พี่สังเกตที่รูห่วงนะครับ อ่า พี่เห็นไหม เหมือนโดนัทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ท่านไหนชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดหัวใจ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ